ค่ะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือหัว field ข้างบนก่อนค่ะ หัว field ตรงเนี้ยค่ะ เราจะเริ่ม เราจะมีเอาไว้เพื่อให้ทราบว่าเอ่อข้อมูลที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ เราจะใช้ข้อมูลอะไรบ้าง อย่างตอนเนี้ยค่ะที่จูนมีสร้างเอาไว้ก็คือจะเป็นอ่า full name ค่ะ ชื่อ แล้วก็อีเมลกับ address ที่อยู่ แล้วก็ phone ค่ะ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นนะคะตั้งแต่บรรทัดที่สองลงมาค่ะ เราก็จะเริ่มใส่ข้อมูล ข้อมูลของข้อมูลตามหัวข้อ field ข้างบนนะคะ อันนี้ก็คือจะใส่จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของจูนนะคะ ก็จะมีแค่สามบรรทัดก่อน จากนั้นค่ะอ่าหลังจากที่เราทำการเอ่อเตรียมเอกสารสำหรับการทำ การนำข้อมูล Import อะค่ะ เราก็มาจัดการในส่วนนี้ต่อค่ะ ก็คือเราจะมาสร้าง SharePoint List ใน ใน SharePoint ค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าเอ่อ field ที่จูนสร้างอะค่ะ ก็จะตรงกับหัวข้อของ SharePoint เอ๊ย ตรงกับหัวข้อของเอกสาร ซี วี เอส อะค่ะ ก็จะได้ตามนี้เลย จูนก็จะสร้างเก็บไว้ก่อน ตรงเนี้ยค่ะ เราก็สามารถสร้างคอลัมน์ตรงนี้ได้เลย จะใช้ตามชื่อ หรือว่าจะตามความหมายที่แบบเราเข้าใจก็ได้ค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นแนะนำว่าให้ใช้ชื่อเอกสารกับชื่อ field ใน SharePoint ให้ตรงกันจะได้อ่าจะได้ match field ได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ พอเราทำการสร้าง field เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีสองอย่างที่ว่าไปก็คือเอกสาร ซี วี เอส กับ SharePoint SharePoint List ที่รองรับข้อมูลนำเข้านะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาสร้าง เราก็จะมาสร้าง Automate ค่ะ ส่วนนี้เราก็จะไปที่ Automate นะคะ อ่า อันนี้จูนจะใช้เป็น Automate Cloud Flow ไปก่อนแล้วกันค่ะ อ่า อ่าจูนลืมอีกอย่างหนึ่ง นอกจากเราจะสร้าง SharePoint List แล้วค่ะ เราต้องสร้าง Document Library ด้วย Document Library ก็จะมาสร้างตรงนี้ค่ะ ก็คลิกไปที่ New แล้วก็เลือก Document Library ค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ ในส่วนของ Document Library ค่ะ ตรงเนี้ยมันไม่ก็ไม่ต้องสร้างอะไรเพิ่มหรอกค่ะ ก็แค่กดคลิกสร้าง Document Library แล้วก็เราก็ไปเริ่มกันต่อที่ Power Automate ได้เลย พอเรากดเอ่อสร้าง Power Automate นะคะหน้าแรกก็จะเป็นหน้านี้ ในสิ่งที่เราจะทำอะค่ะ เราจะทำการอ่าตรวจเช็คว่าถ้ามีอ่าเอกสาร C V S เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Save Document นะคะเอ่อ Automate ก็จะทำงานแล้วก็ทำการดึงข้อมูลจาก C V S เอกสารที่เข้ามาในโฟลเดอร์เมื่อตะกี้เนี้ยค่ะ แล้วก็เก็บข้อมูลจากในเอกสารนำมาบันทึกลง SharePoint เอ่อเริ่มแรกค่ะ เราก็จะใช้เป็น เริ่มแรกเราก็จะใช้เป็น when a file when when a file is created when a file is created property only ค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะก็อย่างที่แจ้งตอนแรกว่าเราจะใช้เงื่อนไขที่ว่าถ้ามีเอกสารเข้ามาอยู่ในใน Document Library ก็จะทำงานต่อ นี้จึงสร้างไว้ว่าว่าอืมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของการเอ่อทำงานของ Flow นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมา get file ค่ะ get file contact นำมาใช้ต่อ เป็น get file contact use path ค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นเอ่อแค่ไซส์แล้วเราส่วน path เราจะใช้เป็น full path ค่ะ ต่อมาค่ะเอ่อด้วยความที่เป็น C V S อะค่ะ เราต้องทำการเก็บข้อมูลทั้งหมด แล้วก็นำมา split แล้วก็เอามาใช้งานต่อ คือความแตกต่างของ Excel ค่ะ เขายังแบบมีตัวช่วยในการ get data แต่อันนี้แบบเราต้อง get ทั้งหมดมาแล้วก็ split เอง ต่อไปค่ะ เราใช้เป็น Compose ค่ะ Compose ตัวนี้ก็จะดึงข้อมูลของเอกสารมาใช้นะคะ เริ่มที่ base หกสิบสี่ to string ค่ะ แล้วก็เลือกกลับมาที่ Dynamic แล้วก็เลือก File Content ค่ะ แล้วก็จากนั้น หลัง body ค่ะ ใส่เครื่องหมายอัศจรรย์ แล้วก็พิมพ์คำว่า ดอลลาร์เอ่อใส่ single quote ก่อน แล้วก็ดอลลาร์ตามด้วย content ค่ะ ก็โอเคได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ตั้งชื่อให้หน่อยก็ได้ค่ะว่าเป็น C V S L E ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น compose เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อการเพิ่มบรรทัดถัดไปอะค่ะ ก็เคาะหนึ่งครั้งแค่นี้ค่ะ ให้มันได้บรรทัดถัดไป อันนี้ line ต่อมาก็จะเป็นการ split ค่ะ ก็คือโดยปกติแล้วอะค่ะอ่า โดยปกติแล้วค่ะ สมมุติว่าเรา เราแบบอ่า get ข้อมูลตรงเนี้ยได้มาแล้วอะค่ะ ข้อมูลมันจะ มันจะเรียงกันยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ เราต้องทำการ split ข้อมูลโดยใช้โค้ดตามนี้ค่ะ ก็ new line แล้วเราจะทำการ skip บรรทัดแรกค่ะ ก็คือ get ข้อมูลมาแค่บรรทัดตั้งแต่บรรทัดที่สองลงมา จะไม่ใช้บรรทัดที่หนึ่งค่ะ เราก็จะใช้ skip แล้วก็ตัดบรรทัดแรกออกค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาทำให้เขาเรียงเป็น array นะคะ ก็จะใช้เป็น filter ค่ะ filter array เราก็แค่ให้เรียงเป็น item ต่อมาค่ะ เราจะมาทำการเอ่อนำข้อมูลที่ได้จาก ซี วี เอส อะค่ะ ลง SharePoint และก็จะใช้เป็น create item ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ SharePoint ที่เราสร้างเพื่อรองรับข้อมูลนะคะ อ่าลืมลืมใส่ครอบ array ลงไป ก่อนที่เราจะสร้าง create อะค่ะ เราต้องมาทำการ apply ข้อมูลก่อนเพื่อให้เขาวนทำงานในนี้นะคะ Apply to each แล้วก็เลือกเป็น body ของ filter array อะค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำอ่าลากตัว create item เข้ามาในนี้ หรือว่าจะสร้าง apply to edge ให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยมา add an action ในนี้ได้นะคะ แต่อีกจุนข้ามขั้นไปนิดนึง ต่อมาค่ะ เราจะทำการเอ่อเพิ่ม Data ลงไปค่ะ โดยเราก็จะ get ข้อมูลจากเอกสารที่ได้มาไปที่ expression ค่ะ แล้วก็ใช้ code split แล้วก็ตามด้วย item ค่ะเอ่อตัวนี้มันจะเป็นการดึงข้อมูลเป็นบรรทัดนะคะ อย่างอ่า field แรกของจูนนะคะก็คือ full name ใช่ไหมคะอ๋อจะลืมใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่ม array ลงไป อย่างตรงเนี้ยค่ะ บรรทัดแรกอันนี้ที่จูนใส่ก็คือจะเป็นการ split item ของ row ที่ของตำแหน่งที่ศูนย์ค่ะ ตำแหน่งที่ศูนย์ก็จะเป็นตำแหน่งนี้ค่ะ ศูนย์ เขาก็จะดึงข้อมูลตำแหน่งที่ศูนย์ตรงนี้มา แล้วก็ไล่บรรทัดลงมาเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้อีเมลก็จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จูนทำการเรียง field แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราเพิ่มเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้เป็น split item เอ่อใน array ที่ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็น array ที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่สอง แล้วก็ลำดับที่สามค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลจากเอกสาร ซี วี เอส แล้วก็นำมานำข้อมูลที่ได้จากเอกสารมาใส่ SharePoint ค่ะแล้วก็ตั้งชื่อให้เขาหน่อยก็เซฟค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทดลองเลยค่ะ โดยการนำไฟล์เอกสาร ซี วี เอส อะค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็จะไปที่เอ่อไฟล์ของไฟล์เอ้ยไปที่โฟลเดอร์ Document Library ค่ะ แล้วก็นำไฟล์ ซี วี เอส อะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ อย่าลืมค่ะว่าเราต้องใช้แค่ไฟล์ ซี วี เอส เท่านั้น แล้วก็นำมาลากแล้วก็วางตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ flow เขาก็จะทำงานโดยการที่จับว่าเอ่อเงื่อนไขไม่เงื่อนไขว่ามีเอกสารเข้ามาในโฟลเดอร์ชื่อ Save Document ซี วี เอส ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเขาก็ flow ก็จะเริ่มทำงานค่ะ แต่ตรงนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ Flow ก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราเข้าไปดูใน Flow อะค่ะ ก็จะเห็นว่า อ่า มีการดึงข้อมูลจากไฟล์ ซี บี เอส มา แล้วก็หลังจากนั้น ในตอนแรกค่ะ ข้อมูลที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยค่ะ พอเราใช้โค้ดตอนที่เราบรร เอ่อ ขึ้นบรรทัดใหม่อะค่ะ แล้วก็ทำการตัดบรรทัดก็จะได้แบบนี้มา ก็คือทำการตัดหัวข้อทิ้งแล้วก็นับแค่บรรทัดที่ บรรทัดที่ สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ก็เป็นการการจัด array นะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เราสามารถเพิ่มเงื่อนไขต่างๆได้ในการฟิลเตอร์นะคะ อาจจะแบบว่ากรองแค่เฉพาะวันที่นี้กับวันที่นี้ หรือว่า status หรือว่ารายชื่ออีเมลนี้เท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะทำการบันทึกข้อมูลค่ะ ก็จะได้แบบนี้ โดยข้อมูลก็จะเข้าไปอยู่ใน SharePoint ค่ะ อืม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ คือมันจะเป็นตรงนี้ค่ะที่เป็น filter array เนื่องจากตรงเนี้ยค่ะเขาฟิลเตอร์เขาใช้เงื่อนไขว่า is n equal to อะค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าอ่าถ้า item อะค่ะ มีค่าเท่ากับที่เป็นว่างอะค่ะ มันก็จะทำงานใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะมาแก้เป็น เออใช้เป็น is not equal to ค่ะ นี้ อ่าค่ะ เดี๋ยวแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ แก้ตรงที่เป็น filter array อะค่ะ ตอนแรกจะเป็น is equal to เราจะแก้เป็น is not equal to ค่ะ จากนั้นค่ะก็ลอง test ใหม่อีกทีหนึ่ง ค่ะ พอขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ อย่างเรามีรายการตรงเนี้ย สาม บรรทัดใช่ไหมคะ ถ้าเรามาเช็กแล้วในหน้าเนี้ยค่ะ เขาขึ้น สาม บรรทัด แล้วก็ในแต่ละบรรทัดอะ เอ่อ มีหัวข้อทุกอย่างครบ อันนี้ก็ถือว่าทำการ import ข้อมูลสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าเรามาดูในหน้าของ SharePoint อะค่ะ อืม ก็จะเห็นว่ามีข้อมูล import เข้ามา สอง รายการนี้จะเป็นรายการแรก ๆ ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ตรงที่ว่าฟิลเตอร์ค่ะ ไม่ ไม่ได้แบบใส่เงื่อน ฟิลเตอร์อะไร ไม่ได้ใส่เงื่อนไข ก็จะมีประมาณนี้อะค่ะ ในส่วนของ การ get ข้อมูลจาก ซี วี เอส แล้วก็นำมาลง SharePoint อะค่ะ โอเคค่ะ งั้นจูนขออนุญาตจบการ training นะคะ สวัสดีค่ะ